ที่ร้านตัดผมของอาจารย์อ้อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลา
กินข้าว
กินข้าวแล้วนะ เวลากินข้าวมาดูการทำอาหารของอาจารย์อ้อน
พระทหารเพล
สวัสดีครับ อาจารย์อ้อนกันงาสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมกำลังพันขลุกขลิกหมู
ขลุกขลิกหมูนะครับ โอ้ยอาหารตอนนี้อาหารเที่ยงหรืออาหารเช้า
อาหารอร่อยมากเลย อาหารเช้าครับ
อาหารเช้าตอนเช้าไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมครับ
แล้วก็ ถ้าสมมุติเราขลุกขลิกนี่เราไม่มีเวลาซอยเราก็หนีบเอา เหมือนเขาเรียกเหมือนหมูกระทะน่ะ
ก็เป็นช่างตัดผมเนาะก็ต้องใช้กรรไกรเนาะ
ครับเคยเห็นหมูกระทะไหมครับ
ใช้กรรไกรนี่ หมูกระทะ
ทุกทีก็ใช้
นี่นะ
นี่ครับ
ปัตเตอร์เลียน
หมูกระทะ
อาหาร
กินเลย
เขาเรียกหมูกระทะ
ง่ายเนาะ
ทุก
ง่าย
นี่เนาะ
ทีใช้ปัตเตอร์เลียนกินครับ
ใช้แบตเตอรี่กินเลยนะ
อันนี้มันคุกคิก
ขลุกขลิกหมูนะครับ
เขาเรียกคุกคิกหมู
เอาอะไรทำด้วยขลุกขลิกเนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งเอาอะไรใส่
เนื้อหมูขาหลัง
เนื้อหมูขาหลังใส่ลงไปเลยโดยที่ไม่ต้องตัดไม่ต้องสับ
โดยที่ไม่ต้องตัดไม่ต้องสับ
แล้วเอาอะไรรองพื้นข้างล่างเอาน้ำเอาอะไรไหม
ไม่ต้องเราเอาพริกแกง
เอาพริกแกงใส่
ผงชูรส 1 โล
แล้วก็เอาหมูเข้าไปแต่มันมีมันในตัวอยู่แล้วเนาะ
ใส่ ครับเอาหมูใส่ ครับ
หมูมันมีมันในตัว
พอเอาหมูใส่เสร็จดูเครื่องปรุงผม
เครื่องปรุงของอาจารย์อ้อน
มีครบซอสหอยนางรมทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลยนะ
ครับพริกผงอะไรมีหมดครบ
นี่ครับ
แต่ไม่ใส่ครับ
แล้วก็ตะหลิว
ตะหลิวนะครับอาหารการกินของอาจารย์อ้อนเนี่ย
แต่ไม่ใส่ครับ
ตะหลิวใส่ทีนี้ผมก็ตัดอย่างนี้ดูนะครับ
มีทุกอย่างแต่ไม่ใส่ครับ
ตัดเลยนะครับ
ถ้า อันไหนมันไม่ดีผมก็ตัดออกอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกหมูคุกคิก
มันดีทั้งนั้นแล้วมันกินได้หมดเลยนะครับ
ครับนี่เขาเรียกคุกคิกคุกคิก
คลุกคลิก
นี่คุกคิก
โอ้อาหารการกินเนี่ยกินหมดไหมครับมื้อหนึ่งเนี่ย
หมูคุกคิก ไม่หมดครับ3 วันครับ
3 วันนะถึงหมดนะเนี่ย
ครับ3 วันนี่ดูวิธีทำ
นี่ประมาณครึ่งกิโลแล้วมั้งเนี่ย
นี่ข้าวครับหนึ่งเวลา
หนึ่งเวลาของอาจารย์อ้อนนี่คือหนึ่งเวลาโอ้โห
ครับหนึ่งเวลา
หม้อหนึ่งเลยนะครับ
หม้อหนึ่งเลยครับหม้อหนึ่งหนึ่งเวลาครับกินมากกินเยอะครับ
กินหม้อหนึ่งเลยนะครับ กินเยอะแต่กินทีหนึ่งก็กินอยู่นานเนาะ
ครับกินอยู่นาน
อย่างอาจารย์อ้อนนี่เหมือนอูฐไหม
ก็ไม่ใกล้เคียงครับ
อูฐน่ะเขากินน้ำทีหนึ่งอ่ะกินเยอะมากเลยนะแต่อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับผม
เขาอยู่ได้เขาอยู่ได้ทั้งวันครับ ครับนี่แหละครับผมก็กินอย่างนี้แหละครับ
กินมื้อเดียวอยู่ได้เป็นวันเนาะ
เครื่องนี้ผมปรุง ครบหมดเลยเครื่องเทศ
เครื่องเทศใส่หมดเลยมีอะไรก็ใส่ไปเลยโหน่ากินมากเลยหอมนะครับเลย
ครับ ใส่หมด ความร้อนต้องทำให้สุกวิธีทำให้สุก
ปิด
อย่างนี้เขาเรียกอุอุ
นี่เขาเรียกอบ เขาเรียกอุ
อย่างนี้เรียกอุเมื่อกี้เรียกขลุกขลิก
แต่ไม่ใช่อบนะเป็นอุ
ครับอันนี้เป็นการทำอาหารของผมครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ทำอาหารของอาจารย์อ้อนเดี๋ยวค่อยดูนะค่อยดูว่าสุก
ครับเดี๋ยวค่อยดูครับอันนี้เป็นหมูต้มไม่ใช่หมูผัด
อันนี้หมูต้มนะครับหมูต้ม
อันนี้หมูต้มเนี่ยดูหมูต้ม
อาหารการกินของอาจารย์อ้อนนะครับผม
หมูต้มก็ต้องเอาน้ำ
ต้มแบบพะโล้หรือเปล่าครับ
เขาเรียกน้ำซุปน้ำซุป
น้ำซุปเดี๋ยวค่อยเปิดอันโน้นใช่ไหม
เขาเรียกน้ำซุปมัน เดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวนี้แหละ
เดี๋ยวจะพักก็เปิดเลย
ให้มันสุกก่อนให้มันสุกก่อนทุกอย่างกินต้องให้สุกก่อนโควิดเดี๋ยวโควิดมาเยือน
เปิด ต้องให้สุก เรากินแบบสุกๆดิบๆไม่ได้ไงอาจารย์อ้อน
ไม่ได้ครับต้องให้มันสุกก่อน
กันไกลอยู่ไหน
แล้วอันนี้มันสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วนะครับเวลาซอยนะครับ
เราไปใช้เขียงมันเสียเวลา
เสียเวลาทำมาหารับประทาน
เสียเวลา
ขอมาจะเรียกไร้สายหน่อยครับ
ที่เลี่ยนไร้สายมาตัดได้ไหมครับ
เนี่ย ทีนี้ถ้ามันจืดแล้วก็น้ำปลาใส่
น้ำปลาใส่
แล้วลองชิมดู
อืม
อ้าว
<laughs> ง่ายๆนะครับ วิธีง่ายๆวิธีง่ายเดี๋ยวผมจะคอยดูโน้นคอยดูโน้นได้เวลาเปิดแล้วนะครับ อาจารย์อ้อน
เปิดระบบพบนาโมลา
สุกแล้ว
อ๋อมันสุกแล้วนะครับ อาจารย์อ้อน
เราต้องเอาทั้งใต้มันมาใส่ถ้วย
อ๋อใส่อย่างนี้เลยนะอาจารย์อ้อน
น้ำมา
อืม
น้ำมันใส่มา แล้วก็วางตัวนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดเตาแก๊ส
ปิดเตาแก๊สนะครับเพราะมันสุกแล้ว
มันสุกแล้วปิดเตาแก๊สมา
โอ้ยทีนี้มาดูหน้าตามาดูหน้าตานี่ครับ
อาหารขลุกขลิก
ชามก็ไม่ต้องล้างนะครับ
ทีนี้ถ้าเราไปจับธรรมดามันก็ร้อน เราเอากรรไกร
มันก็ร้อน มา
มันก็ไม่ร้อนเห็นไหมครับ
กรรไกรมา
แล้วก็เอามาวางตรงนี้ แล้วก็เอาช้อนนี่กดไว้
ครับ
แล้วก็ตัด
แล้วก็ตะแกบตะแกบ
แก๊บ
มันสุกแล้ว
อืม
คือน้ำลายแหละคนดู
ที่เราไอ้ที่เราไปกิน
คน
หมูกระทะมันก็เหมือนกัน
หมูกระทะ
คนเปิดใน YouTube ดูเนี่ย
เดี๋ยวลองชิมดู
อาหารการกินของอาจารย์อ้อน
ดูการกินถ้ามันร้อนก็
มันร้อนมากเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โหลำไส้จะพังแล้วนะครับ
มันพังมันต้องเป่าก่อน
เป่าก่อนนะครับ ให้มันเย็นกว่านี้หน่อยครับ อาจารย์
มันก็เข้าตาม
อ๋อมันโดนน้ำแล้วมันโดนน้ำตรงนี้มันอาจจะเย็นก็ได้นะ
เย็นแล้วมันเย็น
เข้าจุ่มน้ำปัดฝุ่นออกไง
ใช่ใช่
แล้วก็ตัดอย่างนี้ ดีกว่าใช้ตะเกียบอีก มันไม่ร้อนมือ
ใช้กรรไกรเสร็จแล้วก็เอาไปตัดผมอีกใช่ไหมกรรไกร
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เอาไว้ซอยเนื้ออย่างเดียว
ตัวนี้ ซอยโดยเฉพาะเลยนะ
เอาไว้ซอยเนื้ออย่างเดียว
ตัดผมอ้าวกินให้อร่อยนะครับ
ครับขอบคุณ
ก็ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาขอบคุณมากครับ